อามาอยู่ต้นโซโล่กลางครับ เพลงนี้อยู่ใน key B flat minor สายสามเริ่มต้นสายสามช่องที่หกก่อนครับ สายสลับกับสายสี่ช่องที่ แปด ลงไปสายสามช่องที่หกอีกครั้ง นี่มาสายสี่ช่องที่แปดครั้ง อ่าลงไปสายสามช่องที่หก แล้วมาช่องที่แปดของสายสามสไลด์มาสิบ แล้วถอยไปช่องที่แปด แล้วขึ้นมาสายสี่ช่องที่หกทำออนมาแปดครับ ออฟกลับมาช่องที่หก ลงมาสายสองช่องที่เจ็ดสไลด์มาช่อง ช่องที่เก้า ที่มาสายสามช่องที่แปด สองช่องที่หก ที่มาสายสามช่องที่แปดตรงนี้จะสไลด์กระชากแปดเก้าแปด หก อ่าต่อมานะครับ สายสี่ช่องที่แปด สลับสายสามช่องที่หก นี่มาสายสี่ช่องที่แปดนี้สไลด์กระชากเหมือนเดิมครับแปดเก้าแปด อ่าแบบนี้เนี่ย หก แปด ลงมาสายสามช่องที่หกแปด จากนั้นถอยมาช่องที่หกสายสาม แปด หก จากนี้มาช่องที่แปดสายสามนี้เราจะดันหนึ่งเสียงแล้วก็นิ้วก้อยมาสายสองช่องกดสายสองที่เก้า สายสองช่องที่เก้า แล้วก็ดันสายสามช่องที่แปด ชุดต่อมาก็จะเป็นสายสามช่องที่สิบห้า สองช่องที่สิบสาม สิบสี่ อ่าขยับมาช่องที่สิบหกดันหนึ่งเสียง คลายลงมา ที่มาสายสามช่องที่สิบสามสองครั้ง อีกหนึ่งครั้ง อ่ามาสายหนึ่งช่องที่สิบสามสไลด์มา ช่องที่สิบหก ก็มาดัน หก สิบสาม สองสิบหกดัน จากนั้นตรงนี้จะ สายสามเราสไลด์มาครับถึงถึงช่องที่สิบห้า สองช่องที่สิบสี่ สิบหก กดออฟช่องที่สิบสี่ ไปขึ้นมาสายสามที่สิบห้าตรงนี้เล่นสองชุด ลงมาสองที่สิบสี่สิบหกนะ จากนั้นจะเป็นลูก pentatonic ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับสายหนึ่งช่องที่สิบแปด สิบหก สองก็ช่องที่สิบแปด สิบหกนะ ชุดแรกเป็นอย่างนี้พอชุดที่สองก็จะเป็นอย่างนี้ สายหนึ่งช่องที่สิบหก สิบสาม สองช่องที่สิบหก สิบสี่ อ่า จากนั้นชุดที่สามนี่ที่เราลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบสาม สองที่สิบหก สี่ สามช่องที่สิบห้า นี่ก็จะเป็น ตอนนี้จะพอไล่มาหนึ่งถึงสิบสาม สายสามช่องที่สิบห้า ชุดสุดท้ายก็จะเป็นสายสองช่องที่สิบหกสิบสี่สามช่องที่สิบห้า สิบสาม แล้วลงไปสายสองช่องที่สิบสี่ แยกกันครับ ครับเรียงว่าชุดแรกก่อน แยกกันหนึ่งสายชุดแรกก็สิบหก ไม่ชุดสี่ครับสิบแปดสิบหก สองก็ สิบแปดสิบหก ขยับมา สิบหก สิบสามสองก็สิบหกสิบสี่ ชุดต่อมาก็หนึ่งที่สิบสาม สองที่สิบหก สิบสี่ สามช่องที่สิบห้า อ่าชุดต่อมา สองที่สิบหก สิบสี่ สายสามที่สิบห้า สิบสามมาจบสายสองที่สิบสี่ แล้วมาดันสายสองที่สิบหก คลายลงมา สิบสี่